กลอน ยายกับหลานในเงาสงคราม เสียงสะอื้นสะเทือนปานฟ้าฟาด เมื่อหลานชายหยุดหายใจสุดสิ้นหวัง ไฟสงครามโหมไหม้ไม่ระวัง บ้านพังดับความฝันวัยอ่อนเยาว์ ยายกอดหลานน้ำตาไหลไม่ขาด รักมิอาจปล่อยวางหรือตัดได้ ดวงใจเหมือนจะดับตามหลานไป โลกมืดไหม้เหลือเพียงความทุกข์ตรม 8 ปีขวบยังน้อยดุจดอกไม้ ยังสดใสอ่อนละมุนมิทันหาย กลับต้องสิ้นชีวันด้วยเพลิงพราย ยายร้องไห้ร้าวรานปานสิ้นลม เสียงสงครามคร่ำครวญก้องกลางฟ้า คือมรณานำทุกข์เข้าขื่นขม ยายกอดหลาน แนบอกระทมทวย หวังเพียงบ่มรักแท้แน่ในใจ โอ้ความรักนี้ยิ่งใหญ่เกินพรรณนา แม้เวลาจากพรากกายไม่หวนให้ แต่ดวงจิตยายยังคงมั่นในใจ รักตรึงไว้แนบอกมิคลายเลย แม้กายหลานลับสิ้นดินกลบฝัง ยายยังตั้งคำภาวนาพาใจเอ่ย ขอเทพฟ้าคุ้มครองทุกครั้งเคย แม้หลานเคยอยู่ใกล้ในดวงใจ ไฟสงครามพรากฝันดั่งมารร้าย เผาสลายชีวิตมิทันเติบใหญ่ ยายสุดแสนเจ็บปวดทุกทรมาน แต่รักไม่สูญไปในดวงมาร โลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เหลือเพียงคราคร่ำให้ใจผลาญ หลานจากไปยายอยู่เดียวดังดวงมาร ความรักนั้นยังส่องอยู่คู่ชีวี แม้วันเดือนเลื่อนลับไปตามกาล แต่ภาพหลานยังชัดอยู่ทุกที่ เสียงหัวเราะครั้งก่อนยังตรึงดี คือความทรงจำที่ไม่ลืมเลือน สุดท้ายนี้รักยายยังไม่สิ้น ตราบชีวินดับไปไม่ลางเลือน รักหลานน้อยแน่นหนักทุกวันเดือน จะก้องเตือนฟ้าไกลนิรันดร